Wow.
ครับเป็นบรรยากาศของ ตลาดปากแบ่งนะครับ วันนี้ผมป้อมสมัยไทยนะฮะแล้วก็ เวียงไซสายลำเซครับเดินทางเข้ามาถึงที่ Pakbeng นะครับ แล้วก็ไม่ลืมฮะที่จะ นำบรรยากาศของ ตลาด Pakbeng นะฮะในสปป.ลาว มาฝากกันนะครับ
โหให้คุณยกจะได้สำนัก
ก็เป็นตลาดเล็กๆครับนะครับแล้วก็ มีการค้าการขายกันภายใน หมู่บ้านนะฮะนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผักพวกนี้จะเรียกว่าเป็นผักไร้สารพิษจริงๆนะครับ เนื่องจากว่าชาวบ้านก็ปลูกแล้วก็นำมาขายกันเองนะครับ ลาแล้วด้วยคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับแนะนำบรรยากาศ ตลาด Pakbeng ครับสปป.ลาวโดยผมป้อมสมัยไทยและวิกเตอร์เวงไซนะครับ ลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ